โอ้ยแหม่ ปุ๋ยก็ขึ้นราคาแล้วเอ้ยเนาะ แต่แล้ว ขึ้นได้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไว้เนาะ อ่ะอีหลาไปทางไหนแล้วเงียบจิตอยู่ มันนี่คือบ่เห็นมาแล้วบัดนี้
พี่ทำอะไรคะ
อ่านตายยากแท้แล้วล่ะ ไปใส่มา
ก็เดินเล่นอยู่แถวนี้แหละ
บอกแล้วว่ามาพี่อยู่บ้านนอกให้ใส่สิน
โอ้ยพี่ใส่นิดเดียวเอง
อย่าเขินใส่เขินหลาย
หนูใส่ สิ้นอะไรนั่นน่ะ หนูใส่ไม่เป็น
เอาชินกับผ้าถุงกับอันเดียวกันไหม
นั่นแหละ หนูใส่ไม่เป็นใส่แล้วมันก็พรึบลงไปข้างล่างหมดเลย
ไปเอามาที่สอนให้ใส่
เดี๋ยวเขาก็เห็นของดีหนูหมดหรอก
ไปเอามาที่สอนให้ใส่
อยู่ไหนคะ อยู่ไหน
หาเบิ่งกระท่อมเบิ่งดู
เอาเอา เผื่อจะใส่เป็นกับเขาบ้าง
คนอะไรไม่ยอมใส่ผ้าถุงอยู่บ้านนอกบ้านนา ปุ๋ยก็ขึ้นได้ขึ้นดี ปอดอยู่บ้านก็บ่ขึ้นน้ำโมได้ทุกอย่างขึ้นหมด
อยู่ไหนเนี่ย
ตายนอนนอนตายอยู่หันแหละ
อันนี้เหรอ
น่ะแดกไม่แล้ว
มาแล้วจ้า อันนี้ไหมคะ
เออใส่
หนูใส่ไม่เป็นอ่ะ พี่สอนหน่อยดิ
เอามาทางนี้ โอ้ย สวมเข้าไป
วับ
เออ สิเฮ็ดหยังใส่ดีๆมา
อย่างนี้เหรอ โอ้ยทำไมมันยากเย็นอย่างนี้อ่ะ
มันถอดส่ง มันไม่ถอดส่งออกล่ะ
ไม่ถอดหรอก เดี๋ยวเขาเห็น
ฮะ เอาถอดออกรถใส่ดีๆ เออ หางเกงออก ถอดลงข้างล่างเลยส่งเอาไปจับไว้แล้วก็ถอดส่ง
ไม่ถอดจริงเหรอ
เออ
ไม่เอา ไม่ถอด
เอาไม่ถอดก็ใส่สวมเข้าไปดีๆใช่นะ
เออ เดี๋ยวเขาเห็นหมอยิ่งเยอะ
โอ้ย
โอ๊ย พูดผิด
เออ ทางไหนวะ ไปทางไหนเนี่ย ถูกไหมเนี่ย เออใช่ที่แหละ
อ๋อ
จำไว้อยู่บ้านนอกก็ต้องหาใช้ ผ้าถุงไว้ใช้สินไว้ เข้าใจปะ อ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
สินมันไหม
เดินไปแล้วมันหลุดล่ะ
นี่ใส่แต่สั้นๆ มันจะหลุดอยู่ใส่เด้ หลุดก็ดึงขึ้นมาใส่แม่ต่อ
ไม่เห็นขาขาวดี
โอ้ยจะโซ่ไปอย่างบ้านนอกเนี่ย ทั้งสวนปุ๋ยเยอะปุ๋ยขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้ย เล็บก็ดำหมด
ดำก็ตัดสิ
ร้านเสริมสวยก็ไม่มี
ดำก็ตัดสิ
ตัดเองเนี่ยนะ
อ่ะก็ต้องฝึกเฮ็ดเองไหม
โอ้ แล้วพี่มีมีดตัดเล็บไหมอะ
จากเดิมเบิ่งก่อน นี่ อ่ะ
โอ้ยจะตัดเป็นไหมเนี่ย
ตัดอยู่นี่แหละกูจะไปอัน เบิ่งอัน มะนาวก่อนมะนาวสิเก็บมะนาวขึ้นมาตำมะฮุ่งกินช่วยเนี่ย
จ้ะ โอเค
โอ้ยฟ้าวตัดแล้วเรา เก็บมะฮุ่งซอยถ่าเอื้อยเด้อเด้อ
นี่ ร้านเสริมสวยก็ไม่มี จะเจ็บไหมเนี่ย อยู่บ้านนอกเนี่ยโอ้ยยุ่งยากไปหมดทุกอย่างเลย โอ้ยมันตัดยากงี้เนี่ย ร้านเสริมสวยก็ไม่มี ยุ่งยากไปหมด จะดำไหมเนี่ย ดูสิโอ้ยมาอยู่แค่ไม่กี่วันผิวพรรณไปหมดละ ต้องกลับกรุงเทพซะแล้วเนี่ย ผ้าถุงก็อะไรไม่รู้โอ้ย เปิดหน้าเปิดหลัง ถอดซะเลยดีไหมเนี่ย ไม่มีคนเห็นหรอก พี่ก็อะไรไม่รู้จะให้ใส่แต่ผ้าถุงอย่างเดียวเลย
จ้ะ
โอ้ยตกใจหมด พี่อ้าย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ยเพิ่งมา เอ้ย
ดูดิเนี่ยตัดเล็บ
เฮ็ดอีหยังล่ะ
ตัดเล็บอะไร
ฮะ
ร้านเสริมสวยก็ไม่มีหนูต้องได้มานั่งตัดเองเนี่ย
โอ้ย คือว่าให้พี่อ้ายตัดให้
พี่อ้ายตัดเป็นหรอ
โอ้ยเล็บนางงามเล็บนางสงกรานต์เล็บนางหยังพี่อ้ายนี่ล่ะแต่งให้เขา
จริงเหรอ งั้นพี่อ้ายตัดให้หนูหน่อยดิ
โอ้ย
หนูตัดแล้วมันไม่ถึงอ่ะ
อลังการ
ยื้อไงมันก็ไม่ถึงอ่ะ
อลังการ โอ้ย
ตัดให้หน่อยค่ะ
โอ้ย
ทำมาเบานะคะ
จ้ะ เอ้ย โอ้ยมันหนุ่มแท้โอ้ย คันตัดห่ามันถูกซี้น มันก็สิเจ็บ ให้พี่อ้ายกัดเอาซะ
อุ้ยไม่ได้
แต่งให้งามๆ
เบาๆนะคะ อุ๊ย โอ๊ย
อุ้ยเล็บจั่งใดมาเป็นตาฮักแท้
เฮ็ดหยังน่ะ
ยังโอ้ย
อันหยังเฮ็ดอิหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ไปยังไงเนี่ย
นี่บ่
เฮ็ดอิหยังอยู่
เฮ็ดบั้งไฟติ
เอาเว้าดีๆ
อู้ตกใจว่ายายฝน
ให้กำลังให้พี่อ้ายตัดเล็บให้
นั่งลงนี่
มานั่งก่อนดิ
อันใดล่ะ
มาแต่ไสแกได้ตัวใหญ่แล้วเนาะ
เอ้า ใหญ่ส่ำใด
ใหญ่อยู่นั่นล่ะ
ส่ำทางนี้บ่ใหญ่
ซ้ำอยู่
พี่เด้
เว้าดีๆข้อยสิไปฟ้องไอ้ฝนเด้อ อย่าปากอีหยัง
อย่าปาก
เป็นหยังคืออย่าว่าอย่าปาก
มันฟ้องยายฝนมันสิลามมาฮอดอีหล่า
บ่ลาม ไปหยังเฮาไปฟ้องไอ้ฝน
เดี๋ยวบักฮ้อนี่มึงเด้อ โอ้ย อยู่บ่ได้แล้วอีหล่า ไปก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาตัดให้แล้ว
สรุปหนูก็ไม่ได้ตัดอยู่ดี โอ้ย สงสัยต้องได้กลับกรุงเทพละ
อ้า
ไม่มีใครตัดเล็บให้เลย
ย เดี๋ยวมื้อรุ่นพี่อ้ายสิมาตัดให้ทุกหม่องทุกบ่อนสิแต่งบ่ว่าเล็บบ่ว่าขนต่างๆพี่อ้ายสิมาเฮ็ดให้
พูดแล้วนะ มาตัดให้ด้วยค่ะ
จ้า โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วกู เอ้ยขากูจัง
พี่อ้ายนั่งแป๊บเดียวเองเป็นง่อยซะละ
แข็ง
น่าสงสารจริงๆเลย